ผู้กำกับโจ้
อืม
ครับ
กับกับการ
ครับครับ
กับ
หลาน
อืม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผู้กำกับโจ้ส่งมาให้เป็นข้อมูล
อืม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  หมายอ่ะตามหมาย ไม่แล้วแล้วอีกคนอ่ะ อืม ตัวเป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับที่เข้าไปควบคุม ผู้เสียหายนะครับช่วงขณะที่ผู้เสียหายเนี่ย ออกมาซื้อของนะครับก็ในช่วงขณะเกิดเหตุเนี่ยจะมี ผู้เสียหายอีกสองคนนะครับซึ่ง เขาวิ่งไล่จับ นะครับแล้วปรากฏว่ายาเสพติดเนี่ยตกลงไปอยู่ นะครับเป็นลักษณะเก็บสีขาวเป็นถุงพลาสติกนะครับ
ครับผม
ตกลงมาอยู่บริเวณที่หน้าที่ผู้เสียหายเนี่ยอยู่ นะครับยืนอยู่นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย คนร้ายซึ่งแสดงตัวนะครับว่า เป็นเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้ทำการสอบถามแล้วก็ นำตัวนะครับผู้เสียหายเนี่ย นะครับซึ่งเขาได้สอบถามว่า เป็นยาเสพติดของใครยังไงซึ่งผู้เสียหายเขาไม่รู้ไม่เห็นนะครับก็เลยคนร้ายก็เลยรวบตัวขึ้นรถไปนะครับก็ไป ควบคุมตัวนะครับอยู่ที่ ห่างจากที่เกิดเหตุก็ประมาณ ยี่สิบกว่านาทีนะครับในเขตหนองปรือนะครับซึ่งวันนี้เราก็เข้าไปทำการตรวจค้นนะครับที่เกิดเหตุดังกล่าว นะครับ
เจออะไรบ้างครับเบาะแสหรือว่ายังไง
ตอนนี้เราก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุมีมีอยู่นะฮะมีมีพยานหลักฐานที่ ยืนยันนะครับทั้ง ทั้งผู้เสียหายและตัวผู้ต้องหาอยู่
สามคนรับสารภาพหรือยังครับ
ในชั้นเบื้องต้นให้การรับสารภาพครับสามคน
ทั้งหมดออกหมายจับ
ออกหมายจับห้าคนครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้สามารถจับกุมได้สามคน
อืม
ครับ
ยังมีส่วนผู้เกี่ยวข้องอะไรไหมครับหรือว่ามีแค่นี้หรือว่า
กำลังดำเนินการสอบสวนต่อไปครับ
อ๋อครับผม
ครับผมครับ ถ้าเกี่ยวข้องกับใคร นะครับก็ ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับถ้าเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่นะครับทางท่าน รักษาการนะครับผู้การรักษาการท่านผู้จัดการนะครับก็ให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดอยู่แล้วครับครับ
พฤติกรรมกลุ่มนี้เคยมีได้การรับแจ้งไหมครับหรือว่า ยังไงครับ
เอ่อ เราเพิ่งได้รับแจ้งเมื่อวานนี้นะครับในในที่ผู้เสียหายมาแจ้งความกับเรา นะครับ
อันนี้ไป